สวัสดีผู้ติดตาม Subscriber สายฟุตบอลกันทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นขอสักหนึ่งไลค์หนึ่ง Follow เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในสไตล์ดูบอลนอนกินแบบนี้กันต่อไปนะครับ หากใครที่กดไลค์กด Follow แล้วขอขอบคุณด้วยนะครับหากคุยก่อนเกมวิเคราะห์บอลเดี่ยวคืนนี้นะครับ เป็นคู่ดึกจากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ ฟอร์มกำลังแกร่งเลย และวันนี้ได้เล่นเป็นเจ้าถิ่นพบการมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับอ่ะลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับ ความมั่นใจของผมก็เริ่มหดหายไปเหมือนกันนะครับ ตามฟอร์มตามสภาพความมั่นใจของนักเตะแล้วก็สโมสรนะครับ ตอนแรกนะครับที่ไปแพ้กับคริสตัลพาเลซนี่ผมบ่นเลยนะครับว่ากลัวจะลุ้นแชมป์ไม่สนุกหรือยังไงนะฮะหลังจากที่แพ้ทางคริสตัลพาเลซมาเรียบร้อยนะครับ ก็ไปเจอกับอัตแตลันตานะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะกลับมาได้นะ ถ้าดูหงแดงตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ หรือว่าใครที่เชียร์ลิเวอร์พูลอยู่เนี่ย คิดว่ากลับมาได้ในนัดนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งศรัทธาแบบนี้มันหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ชนะอตาลันตาแค่ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ประตูรวมอตาลันตาชนะไป สาม ประตูหนึ่งผ่านเข้ารอบในส่วนยูโรปาลีกกันต่อไปนะครับอ่ะก็แน่นอนนะครับผมว่าทุกๆคนที่เชียร์หงแดงอยู่ หรือว่ามั่นใจในทีมหงแดงนะครับ ในนัดนี้อาจจะกร่อยๆลงไปเยอะเลยนะครับ รู้สึกว่ามันความเชื่อในเรื่องที่ว่าพวกเราจะกลับมาได้เนี่ยมันหายไปเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในศึกพรีเมียร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ตอนนี้คะแนนต้องเก็บชัยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานอาร์เซนอลชนะไปแล้ว สองศูนย์ กับทางกับทางวูฟแฮมตันนะครับ เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ ตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงชั่วคราวมี เจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ หากชนะนัดนี้ได้ก็จะมีคะแนนเทียบเท่ากับอาร์เซนอล แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับ ตอนนี้แรงจูงใจลิเวอร์พูลก็คงจะเป็นในเรื่องของการชนะไว้ก่อนนะครับ และก็ต้องยิงประตูให้เยอะๆนะครับ เผื่อว่าแมนซิตี้มันสะดุดนะครับ อย่างน้อยก็จะมีลูกได้เสียที่จะต้องไปแข่งกับอาร์เซนอลนะครับ ถ้าดูจากคู่แข่งวันนี้ผมว่าจะกอบโกยสกอร์นั้นนี้อาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มฟูแล่มมันกำลังแกร่งๆเลยนะครับ สามารถยิงประตูได้เก็บชัยได้บ้างนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นในส่วนของแดนกลางแล้วก็กองหน้าเนี่ยก็มีความน่ากลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเทอุสนูเนสนะครับ แล้วก็ปีกซ้ายอย่างวิลเลียนนะครับ แล้วก็กลางปีกขวาเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มทีมกันได้ดีนะครับ การจะเจาะฟูแล่มเนี่ยใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมว่าการที่จะมีสกอร์เร็วๆเนี่ยอาจจะยากอยู่สำหรับในคู่นี้นะครับ เพราะว่าหงแดงก็มีความ เสียความมั่นใจจาก สองสาม นัดก่อนด้วยนะครับเร่งเอาประตูแล้วก็ถ้าหากพลาดโดนฟูแล่มสวนกลับผมก็กลัวที่มันจะกู่กลับมาไม่ได้เหมือนกันนะครับวันนี้เล่นด้วยสมาธิล้วนๆเลยนะฮะต้องชนะไว้ก่อนอย่างน้อยก็จะเรียกขวัญขวัญกำลังใจให้กับทีมได้นะครับแล้วก็ตัวนักเตะของพวกเขาด้วยนะอ่ะดูจากวันนี้แล้วนะครับ ตรงๆผมว่าขุมกำลัง ไม่ได้เหนือกว่ากันมากนะครับแต่ถ้าเอาสภาพฟอร์มตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับอันดับตารางคะแนนก็เห็นชัดๆว่าลิเวอร์พูลยังไงก็เหนือกว่าแล้วก็ปีนี้ผลงานการเยือนลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ย่ำแย่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงพวกเราไปดูในส่วนของ สถิติข้อมูลอะไรต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาคู่นี้ขอไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานเล่นสองบินเต็งนะครับไปที่ลองในราคาหนึ่งลูกควบจบเกมลองชนะไปได้แค่หนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งศูนย์ คู่นี้เสียครึ่งนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งสูงลูตันทาวน์ที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับยิงกันไปหนึ่งประตูต่อสี่คู่นี้กินเต็มนะครับก็เสียครึ่งไปหนึ่งกินไปหนึ่งนะครับสำหรับในสองบินเต็งโซนบินสเต็ปนะครับเข้าในส่วนของอาร์เซนอลโอ้โหมายิงในนาทีสุดท้ายพอดีนะครับสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับชนะทางอูฟแฮมตันไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนฮัมบูร์กสูงเป็นราคาสามลูกควบชนะกันไปแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับเสียคู่นี้แล้วอีกคู่หนึ่งสปอร์ติ้งบราก้ากับวิเซล่ายิงกันไปแค่สามเม็ดเองนะครับต่อสูงในราคาสามลูกควบสเต็ปไม่ได้กินนะครับเต็งเสียครึ่งหนึ่งและก็กินไปหนึ่งวันนี้มาลุยกันใหม่นะครับใครที่สนใจมาติดตามไลน์นะครับส่งให้ทุกคนแน่นอนนะครับโดนใจก็จัดขัดใจก็สวนนะครับเชื่อผมใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปพิจารณาเพิ่มเติมสามารถ แอด บี ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาได้เลยนะครับอ่ะโอเคสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันส่วนของ line up กันก่อนเลยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเลโน่เป็นผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายเป็นโรบินสันแบ็กขวาเป็นคาสตานนะครับในส่วนของ เซนเตอร์ฮาฟอันนี้ก็ถือว่าเป็น ฟานไดเลยนะสำหรับผมอ่ะมันเล่นเก่งนะครับสำหรับคู่เซนเตอร์ฮาฟของทางฟูแล่มนะครับถือว่าเหนียวแน่นมากๆตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าที่ฟูแล่มเนี่ยโดนยิงประตูยากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดจากความผิดพลาดในส่วนของแดนกลางนะจึงทำให้บางนัดพวกเขาก็แพ้แบบไม่น่าแพ้นะครับหรือว่าจะชนะแล้วก็มาโดนตีเสมอแบบไม่น่าโดนตีเสมอนะก็มีความผิดพลาดนะที่เป็นความโชคร้ายของพวกเขาไปแต่ดูจากแผงหลังแล้วดูแล้วเจาะยากนะครับอ่ะเซนเตอร์ฮาฟนี่แน่นเลยนะครับในส่วนของกลางนะมีปาตินโยกับทางลูคิกนะครับถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยกันด้วยนะซ้ายเป็นวิลเลียนนะครับอดีตปีกซ้ายเชลซีคนนี้ก็น่าจะมีแรงใจ passion นะครับที่จะต้องต่อสู้กับลิเวอร์พูลนะเพราะว่ามันเป็นอดีตทีมคู่แค้นกันอยู่แล้วนะครับเปเรราเดินเกมในด้านขวาเป็นอเล็กซ์อีโวบี้นะครับฟอร์มกำลังแรงเลยสำหรับปีกขวาคนนี้หน้าเป้าเป็นทางมูนิสนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดว่ามาติอุสนูเนสผมขออภัยอันนั้นเป็นของแมนซิตี้นะครับอ่ะก็มีมูนิสนะครับกองหน้าคนนี้ก็รู้สึกว่าจะยิงประตูได้ต่อเนื่องนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของการทำเกมของฟูแล่มที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของการ cross บอลจากซ้ายจากขวานี่ก็มีแต่ตัวความเร็วทั้งนั้นวิลเลียนกับอีโวบี้นั่นก็สบายๆนะเกมซ้ายขวานะครับส่วนกลางอาจจะไม่ได้ ประสิทธิภาพมากพออะไรเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่านะ ก็ถือว่ากลางดูเป็นรองลิเวอร์พูลนะครับแต่ปีกซ้ายปีกขวาน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็น่าจบสกอร์ของฟูแล่มถ้าดูโดยรวมแล้วฟูแล่มมาแบบ full team ก็เกือบครบเครื่องเหมือนกันนะครับส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับก็ใช้ชุดตัวจริงกลับมาบ้างนะครับได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาเป็นแบ็คขวาอลิสันเบเกอร์เฝ้าเสาซ้ายเป็นแอนดรูว์โรเบอร์สันนะครับกลางเป็นในส่วนเซนเตอร์ฮาล์ฟฟานไดยืนคู่กับควอนซ่าโอ้โหควอนซ่านี่ก็ กลัวเหมือนกันนะที่ผิดพลาดจากนัดก่อนอาจจะทำมาทำให้เสียความมั่นใจในนัดนี้นะครับในส่วนกลางสามมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับวาตารุเอนโดและก็โซบอสไลหน้าสามประสานมีทางโมเมดซาร่านูนเยสและก็หลุยดีอาร์สนะครับถือว่าเป็นชุด full team ของลิเวอร์พูลไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือนั่นแหละฮะกำลังใจของทางนักเตะนะฮะเพราะว่าสองนัดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อวานอาร์เซนอลยังกลับมาได้เลยผมว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ผมห่วงมากกว่านะครับน่าจะเป็นความแข็งแกร่งของฟูแล่มนะเป็นทีมที่เจาะยากจริงนะครับแล้วก็เผลอเป็นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ากองหน้าสามตัวสี่ประสานเนี่ยพร้อมทำประตูกันอยู่แล้วนะครับให้คะแนนตอนนี้ผมให้ฟูแล่มห้าสิบลิเวอร์พูลห้าสิบนะครับก็ถือว่าในขุมกำลังไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับครบชุดกันทั้งคู่นะฮะเอามาส่วนของผู้เอ่อของ คนที่บาดเจ็บนะครับฟูแล่มไม่มีเลยมาแบบ full team นะครับมีตัว rotation ในการเปลี่ยนตัวกลางเกมแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลก็ตัวหลักกลับมาแล้วนะครับแต่ตัวที่เจ็บก็มาแจ้งเฉยๆนะครับเป็นโดกแบรดลีย์นะครับโจเอลมาติปแล้วก็ติอาโกคันทาร่าก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะแต่ถ้าจะส่งผลก็คงในตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับถ้าเขาเล่นไม่ออกก็จะขาดแบรดลีย์ไปก็อาจจะต้องลงในเก้าสิบนาทีแบบเต็มเกมนะครับอ่ะก็ อาจจะต้องใช้สิบเอ็ดตัวนี้เล่นให้ดีที่สุดนะฮะผลงานการเจอกันลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเก็บชัยมากกว่าสิบเอ็ดครั้งเสมอสามแล้วก็ฟูแล่มชนะไปสามนะครับส่วนใหญ่ที่ลิเวอร์พูลชนะนะครับมันก็ไม่ขาดนะฮะชนะในบ้านตัวเองด้วยนะ สองหนึ่ง สี่สาม แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่เวลาไปเยือนในสองนัดหลังเนี่ยลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอกับฟูแล่มนะครับถือว่าเป็นสถิติที่อาจจะทำให้วันนี้เสียวไส้กันเหมือนกันนะครับเวลาลิเวอร์พูลเยือนมักจะเห็นสกอร์เสมอนะครับนะก็เป็นหนึ่งแต้มที่ไม่อยากเอาเลยนะครับต้องสามแต้มเท่านั้นสำหรับลิเวอร์พูลในสถานการณ์ณตอนนี้นะครับโดยรวมแล้วน่าเป็นห่วงนิดนึงสำหรับผลงานนอกบ้านเวลาเยือนฟูแล่มนะฮะแต่ถ้าเล่นในบ้านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงน่าจะกอบโกยชัยได้ตามฟอร์มนะฮะผลงานนะครับฟูแล่มชนะเวสต์แฮมไป ศูนย์สอง ชนะนิวอ้อขออภัยนะครับแพ้นิวไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แพ้ฟอเรสต์ สามหนึ่ง นะครับเสมอเชฟฟิลด์ สามสาม เล่นในบ้านถล่มสเปอร์ไป สามศูนย์ ผลงานในบ้านฟูแล่มเดี๋ยวยังไงไปดูสถิติอื่นด้วยนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะอตาลันตามา ศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นสกอร์ที่ไม่เพียงพอสำหรับการผ่านเข้ารอบในส่วนยูโรปาลีกแต่ก่อนหน้านั้นนะครับโดนตัดแต้มโดยคริสตัลพาเลซนะครับนัดนี้ผมถึงกับส่ายหัวเลยนะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้วิเคราะห์หรือว่าเปิดถ่ายทอดสดดูนะครับเพราะช่วงนั้นเป็น ช่วงเทศกาลอยู่น่าจะเมาอยู่นะฮะอ่ะก็เสียความมั่นใจตั้งแต่เสมอแมนยูนะครับแล้วก็โดนอตาลันตายิงไป ศูนย์สาม นะครับผมว่าการจะกลับมาของลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็มีผลดีนะที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบของยูโรป้ามันจะได้มาโฟกัสตรงนี้นะครับอาจจะเป็น ถ้วยที่แบบไม่อยากจะไปโฟกัสอะไรมากมายนะครับก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ผมว่ามันไม่ได้แบบว่าไม่อยากได้หรืออยากได้หรอกนะฮะสำหรับตัวผมคือความผิดพลาดล้วนๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในศึกยูโรป้าลีกนะครับเส้นทางมาแบบเกือบจะสวยหรูแล้วนะ ต้องมาสะดุดแล้วก็สะดุดยาวด้วยนะครับตอนนี้ผมห่วงฟอร์มและกำลังใจของทางนักเตะลิเวอร์พูลมากกว่านะครับในอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดคะแนนนะฮะต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะคะแนนเทียบเท่าและครองเป็นรองจ่าฝูงไปก่อนนะครับนอกจากจะยิงถึง โอ้โหสิบลูกเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้อง สิบศูนย์ เท่านั้นคะแนนถึงจะ อยู่อันดับต้นตารางได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลก็คงจะเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าผลงานฟูแล่มมันแข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากนะครับดูจากอันดับตารางคะแนนฟูแล่มเล่นชิวๆได้ส่วนลิเวอร์พูลต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับถ้าได้ประตูเยอะกว่านั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะจะได้กดดันในส่วนของ ลูกได้เสียกับอาร์เซนอลกันต่อไปนะฮะอ่ะลิเวอร์พูลแรงจูงใจมาแล้วนะครับสามแต้มเท่านั้นราคาวันนี้ลิเวอร์พูลต่อในราคาหนึ่งลูกนะครับส่วนใหญ่สกอร์สูงแรกมาตลอดเลยนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งเม็ดแนะนำว่าหยอดได้นะครับขอหยอดแค่สักหนึ่งนะครับถ้าเริ่มตั้งแต่หนึ่งควบก็ไม่แนะนำนะอ่ะสูงแรกได้นะครับเต็มเกมก็ถือว่ามาในสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ลุ้นได้นะครับซึ่งในส่วนสถานการณ์ลิเวอร์พูลต้อง ต้องการลูกได้เสียด้วยนะครับแต่ก็ขึ้นกับฟอร์มด้วยนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับตรงนี้มันก็ลุ้นได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะว่าฟอร์มลิเวอร์พูลตอนนี้จะหวังถล่มเหรอ ยากนิดนึงยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าดูจากความต้องการมันก็ต้องเอาแล้วล่ะนะฮะต้องยิงเยอะๆไว้ก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะหล่มถล่มฟูแล่มได้เหมือนกันนะอ่ะใครที่ชอบสายสกอร์ลุ้นได้ทั้งสูงแรกและสูงเต็มเกมนะครับแต่สำหรับผมแนะนำว่าหยอดสูงแรกไปสักเม็ดหนึ่งก็พอนะครับอ่ะสถิติส่วนใหญ่ก็การเยือนของลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดที่ชนะนะ ก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับขออภัยขออภัยนะฮะในปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลที่เคยบุกมาชนะฟูแล่มโอ้โหก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยาวนานนะครับที่ลิเวอร์พูลเยือนฟูแล่มแล้วยังไม่เห็นชัยนะครับตรงนี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันสำหรับสถิติกลัวนะกลัวอ่าโอเคผลงานในบ้านฟูแล่มนะฮะ สองนัดล่าสุดนะครับที่ชนะสเปอร์มาได้ดันมาแพ้นิวคาสเซิลนะครับเอาง่ายก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับสำหรับฟูแล่มแต่โดยรวมแล้วสีแดงมาเต็มเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการชนะซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเสมอนะชนะกับแพ้นะครับโอเคนะครับผลงานฟูแล่มก็ยังดูแบบว่าน่าลุ้นได้เหมือนกันสำหรับการชนะในถิ่นนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับผลงานการเยือนได้แย่สุดก็คือเสมอแมนยูสองนัดติดเลยนะครับเสมอฟูแล่มในครั้งก่อนนะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง และที่เหลือก็เก็บชัยได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าการเยือนฟูแล่มในนัดล่าสุดนี้ก็ทำได้แค่เสมอนะผมว่าวันนี้สถานการณ์มันแตกต่างไปนะครับลิเวอร์พูลต้องชนะอย่างเดียวนะผมว่าหนึ่งเม็ดก็ถือเป็นราคาที่ safe เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่เจ้าก็กินนะครับแรงจูงใจถ้าแพ้นัดนี้ก็ ให้อาร์เซนอลกับแมนซิลุ้นกันไปก็พอนะครับ ก็ตอนนี้สมาธิก็คงจะมาอยู่ที่ถ้วยเดียวแล้วก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมว่าวันนี้โอกาสที่ลิเวอร์พูลชนะกับขุมกำลังนักเตะที่ได้ตัวหลักมาครบแล้วอ่ะอย่างน้อยก็หวังเจ้าก็ได้หวังกินก็ได้นะครับผมแต่ขอสำหรับผมอ่ะขอให้ลิเวอร์พูลชนะก็พอนะครับสามแต้มไปเก็บแต้มไปเก็บลูกได้เสียนัดอื่นก็พอนะครับซึ่งนัดต่อไปก็จะเป็นคู่อรินะครับไปไปเจอเอเวอร์ตันนะครับแล้วไปเจอกับเวสต์แฮมเจองานหนักสุดสเปอร์นะครับแล้วก็ต้องไปเยือนวิลล่าอีกโอ้โหเอาอีกแล้ววิลล่านี่ของแสลงทีมใหญ่เลยนะปีนี้แล้วก็จะไปเล่นในบ้านเจอกับวูล์ฟแฮมตันส่วนทางฟูแล่มนะครับ เจอพาเลซเจอเบนฟอร์ดก็ไม่มีอะไรน่าเสียหายนะครับเพราะอยู่กลางตารางแล้วแรงจูงใจอะไรก็ไม่ค่อยมีตอนนี้ทุกอย่างกดดันไปที่ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ถ้าจะให้เลือกนะครับกับราคาหนึ่งอ่ะมีกลัวนิดนึงนะครับกับสภาพกำลังใจสภาพฟอร์มความมั่นใจเนี่ย ผมกลัวลิเวอร์พูลจะไม่ชนะด้วยซ้ำไปนะครับมีสิทธิ์ที่จะเสมอนะเพราะว่าสถิติลิเวอร์พูลเยือนฟูแล่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับยังไม่เคยชนะฟูแล่มได้เลยสำหรับการเยือนนะครับแต่มันก็เป็นแค่สถิตินะครับสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะครับก็คงจะต้องสู้กันเต็มที่นะครับเพราะว่าในช่วงสัญญาณที่ดีก็คือตอนที่เล่นกับพาเลซเนี่ย ตอนที่เล่นกับพาเลซเนี่ยครึ่งหลังก็ทำได้ดีมากๆแค่สกอร์มันไม่มานะครับคมอีกนิดนึงนะครับทางนูนเยสก็ไป นูนเยสก็อย่ามาแม่นเสาแม่นแม่นแม่นเสาแม่นคานเกินก็พอนะ ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับเอาสถิติที่ลิเวอร์พูลเยือนแล้วก็ส่วนใหญ่จะเสมอฟูแล่มมายกชูในการวิเคราะห์วันนี้ไม่ได้นะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปลิเวอร์พูลต้องการสามแต้มจริงๆนะครับวันนี้อาจจะมีแค่เฉือนนะครับไม่เฉือนก็ถล่มไปเลยผมว่าลิเวอร์พูลไม่น่าเสมอหรือแพ้นะครับดูจากแรงจูงใจแล้วน่าจะชนะผมว่าราคาหนึ่งลูกน่าจะ safe อยู่นะครับ เฉือนก็เจ้านะครับชนะขาดก็กินแค่นั้นเองนะครับลุ้นลิเวอร์พูลน่าจะสนุกกว่านะครับและคงจะเล่นสูงตามเข้าไปด้วยนะสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับเนื่องจากลูกได้เสียก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะครับสรุปก็ จัดไปเลยนะครับหงแดงสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับจบกันไปแล้วสำหรับการคุยก่อนเกมวิเคราะห์บอลเดี่ยวกับดูบอลนอนกินแบบสไตล์แบบนี้นะครับเป็นกันเองเป็นกันเอง คุยแบบเพลิดเพลินนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังและลงทุนในด้านนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด follow ด้วยนะครับไม่มีแนวทางใจมาติดตามไลน์ได้นะครับโดนใจจัดขัดใจสวนแค่นั้นเองนะครับพรุ่งนี้มีฟุตบอลก็เจอกันใหม่เหมือนเดิมนะครับวันนี้คงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ